บ่เจ็บที่ก็ได้ท้องมันงอพอแห้งเลยนาง
สบายดีป่ะลุงสบายดี
ท้องมันลงพอแห้งเลย
พบกันคือเก่าบรรยากาศตอนดึกๆป่ะลุงเอ้ย
ท้องลงอีหลี
น้องหมวยเพิ่นเจ็บกะทันหันเจ็บท้องใกล้สิคลอดลูกป่ะลุง
แต่งเองนะ
พู้น
สบายดีป่ะลุง
นั่งบ่ได้เจ็บท้องกำลังสิเอาไปโรงหมอในเมืองพู้นแหละป่ะลุงเอ้ย พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นก็กำลังเตรียมการ
พ่อใหญ่นี่อยู่เพื่อน
เป็นยังไงน่ะ
ที่แม่ใหญ่สิได้ไปนี่เครื่องเพิ่น
บิดออกมาห่างๆเนี่ยเลย
ยายบุญรอด พ่อใหญ่
ห่าง
แม่น้องไข่ดาวแล้วก็
สบายดีพี่
อืมสบายดีพี่น้อง
อา
น้อง
อาเพิ่นก็มาป่ะลุงแล้วก็แม่น้องไข่ดาว บ่าวขวัญไปปลุกเพิ่น น้องหมวยเจ็บท้อง
ปลุกลูกเลย คือความพันแด่บ่กูพันหรือบ่พันวะ
กะทันหัน
เออนี่ว่าก็คือเสียงน้องว่ะก็เลยค้านว่า น้องว่าจะท้องกันลูกเพิ่นพอลูกพอปลุกพ่อเพิ่น
เว้ยเตรียมการหนูเตรียมตัวเองก็เตรียม
อ๋อนั่นต่าง
สิกินบ่กาแฟ
หึ
สิกินกาแฟบ่
อันนี้ก็คือกันนั่นแหละบ่
บ่บ่อ่ะเนาะ
เป็นหยังมันคือลูก
หืม
เฮาว่าบ่คง
พู้นยายเพิ่นว่ากิน
ไปนั่งก็ย่างว่ายังเก็บหางมันยังเฮิงอยู่อย่าเป็นอะไรมันเฮิง
มันได้ท้องมันลงแล้วเฮ้ย
อืมห่างก็ว่าไปเลยแบบมันได้มันจำจำแล้วก็มันก็ว่านั่นเลยได้
ท้องจนงอ มันบ่ได้ยากแต่
สังเกตสีหน้าน้องหมวยป่ะลุงเอ้ย
เฮาเฮาเจ็บบ่เฮิงเฮาเจ็บท้องลูก
อืม
เดี๋ยวป่ะลุงสิด่าบ่าวขวัญว่าโอ้ยน้องหมวยเจ็บท้องเบิ่นไปโซม มันบ่ทันถึงขนาดนั้นป่ะลุง
อืม
โซมแท้เขาบ่ได้โซม
ถ้า ถ้ารอเบิ่งตอนพู้นแหละตอนเพิ่นเจ็บแรงๆพู้นแหละ
เจ้าบ่ได้ไปเว้ยตาย บ่ไปก็อย่า
กะว่า
เมื่อไปเมื่อซะ
ประมาณจักนาทีนั่งยังเจ็บมาเทื่อหนึ่งเดือน
ก็เบิ่งเอานี่แหละ
อืม
ก็ถือ
สิบบ่ฮอดบ่สิบนาที
อืม หอด
สิบนาทีมันเจ็บมาเทื่อหนึ่งประมาณว่าเจ็ดนาทีเจ็บเจ็ดนาทีเจ็บอย่างไป
แล้วก็เขาจะรู้จักกับลงเพชรมาหาเขาอยู่บนพุ่นแหละ
ไปฮอดมันจังได้
ท้องอัน
เออเฮาแสบหาไผคุย
ท้อง
บ่แล้วตัวนี้ถือไป
ก็ได้
ลงน้อยท้อง
เปิดโทรหาได้ดอง
อืมท้องลงจนมันงอเลยนะ
อืม
ท้องนะ
อือฮะเราเจาะทางเขา
เขาก็จะไปเบ่
โอ้ยบ่สงว่าจังนั้นแม่
อืม
อันอัน
มันยัง
เอาผมแม่หน่อย
ว่า
มันเจ็บอะไรด้วยเนี่ย
ผ้าห่มกับผ้าห่มนั่นแหล้ว
ว่ามัน
ยิงไป
เอา
ถาม
ผ้าห่ม
มันยังเจ็บ
เจ็บอีหลีซะก่อน
ยังได้
ห่างอยู่
ยังไปเว้าโลด
บ่แล้ว
มันยังบ่เจ็บเลย
เฮาก็มือเอาแล้วผมวะ
กำลังเตรียม
นะผม
บ่บ่พอได้นอนดอก
การผ้าห่ม อันที่นอนที่นอนเด็กน้อยนี่ก็เอาไปนำบ่หรือจั่งใด
เสียไปพี่สั่งเด
อย่าไปยังที่นอนอันแต่
โอ้ยบ่พา
้มีแต่
ผ้า
เฮา
ผ้าอ้อมหาแต่ผ้าอ้อมยัง
อ้อมนั่น
อืม
อ้อมก็ถึง
มาไว้
กับ
มาแหละ
มีแต่พออ้อมมาแหละ
ผ้าห่มกับสิ่งแต่งอะไร
แพมเพิร์สกับเขาขายนะหั่นคันไปปักซองได้
อันผ้าห่มมา
อืม
ไปปักซองนี่แล้วบ่ไปก็อยากมันแต่ผู้ทอง
ไปปักช่องเฮา
ไปปักช่องนี่แล้ว
นั่นน่ะ
เอาแต่ผ้าห่ม แล้วก็เครื่องในกระตาแค่นั้นแหละ
อืมแต่งเอาโลดอย่าเฮ็ดคือข่อยได้
บ่อัน
บัดไปฮอดแล้วบ่มีอีหยัง
ที่นุ่งที่นอนน่ะบ่พาเอากระยาเฮาได้เฮาก็บ่ได้อันนั้นดอกเนาะคันว่าเฮาอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงแล้วเขาก็เฮาก็ได้มาลูกดอกเนาะเฮ้ย
อืม อืม
มาบอกมื้อเช้าเขาก็หามา
มันแบบ ใส่สโลมเบิดปุ๊บหนึ่งเขาก็ให้มาดอก
ไผก็แตกกันหมดเลยถึงเวลาแล้วปะลุงเอ้ย
หาอากูมันเรียกไปขายอากูอยู่กับติ๊ก
อืมเอิ้งก็ไปงมเอา
เจดำหาการ
ป้าแหลมรู้จักอยู่บ่นี่แม่
เจดำหาก็มาเว้ามื้อเช้านี่ว่าน้องหมวยบ่เห็นไปเล่นบ้านหลังสีเขียวอั่นลูกถ้าให้ลูกอั่นแล่นคาท้องพู้นบ่ว่าซั่น บัดมาตอนแลงบัดเจ็บ
อืม
เอาถือนี่โทรศัพท์อยู่
ท้องปะลุง
อืม
เฮาก็สิได้โทรไปหาแม่ของน้องหมวยต่อเพราะว่าให้ใกล้
เอา ใช้ใช้เถื่อเจ้านี่นี่เด้อ
ใกล้สิคลอดพู้นแหล้วเราจั่งสิโทรไปหา
จักโมงแล้วป่ะนี่
ตอนนี้ก็ประมาณ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สิบโมง
มาท่านได้นอน
ตอนกลางคืนปะลุงเอ้ย
แต่เขานอนได้นางเขาตาปูตาปู
มันน้อยแล้ววะไอ้มึงนั่งเขาก็ตกพอเพิ่นมาแต่เนี่ยเขียนแล้วพอเพิ่นปิดโทรทัศน์เองเองรับปลาโทรทัศน์
โอ้ ในสิบเอ็ดโมงบนนี่
ยังบ่ทันได้นอนใช่นะ
พ่อใหญ่เพิ่นกำลัง
เก้า เก้าโมงอันเออสิบเอ็ดโมงได้
เฮ็ดหยัง
อยู่น้ำลานนี่แหละ
แล้วสามนาฬิกา
เออ
สิบเอ็ดโมงแล้วปะลุงเอ้ย
น่าเจ็บมันจะแสนสิบโมง
ที่แต่ว่าเช้าสามนาที
สิบโมงกลางคืนนี้
เจ็บแล้วก็เฮิงๆถึงเจ็บมาจากเฮาว่ามันสิแม่นอยู่บ่จังว่าบ่ปลุกไผบ่บอก
เช้าเอ็ดเช้าสอง
อ๋อ
อู้จะกอกแขกกอกแขกอืม
สองสี่เช้าสามสิบเอ็ดโมง
เจ็บไหมบ่
เออ
น่ะ
โตโหลดโตโหลด
บัดไปห้องเขาก็บ่ได้ย่างไกเขาก็ใส่ยา
อืม
เบ่งเด็กยาฆ่าเบ่งนี่
ไข้บ่เข้าใช้ยา
บอกให้คัดเขาเบิ่งว่า
ไปไปบอก
มันได้เท่านั้น
รถเขา
มันคืออยู่ซื่อๆนะเออบ่เพิ่มกระดัง
เช่นเหือเช่นดังเช่นน้อยออกแล้วเขาอันนั้นเนาะ
มันเจ็บทีๆก่อนนะมัน
ยายเพิ่นได้ยินว่าลูกไผ่เจ็บท้องทางนั้นก็พู้น
ก็ทำที่แล้วนี่นะมันจะได้ได้เห็นนะ
แต่ นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มึงสิว่าทำที่บ่ไปโลดปะ
ไป
ไปเถอะนะไปเถอะนะ
มันยังทำนี่
ซึ่งมันบัดเลิกไล่ไป
ยายไปโลดหาโลดเขาน่ะ
รถเขาเขานอนปุ๊บเขาก็ยาก
เออนะ
เออ
ก็ทำนี่แล้วเจ็บ
ไปโลด
เอวก็จะขาดคนได้นางเลย
อืม
เจ็บเลยเลย ถ้าอยากไปโรงหมอแล้วมันอีกเออ
เจ็บก็มาเฮ้ย มัน มันบ่ได้ก็มาไปโรงหมอกัน
ได้นะคันได้เจ็บเลย ต้องได้
ท้องสิลงป่านนี้สิว่าบ่ได้อยู่
พ่อเอาน้องมาหน่อยพ่อ
หืม
ถ้าอยากไปหนังเฮิงนะ
อัน กระซ่า
มันบ่เพิ่งบ่อยู่ฉันนี่แหละนั่งเลย
สีอันนั้นน่ะ ห้องนอนหั่นเด้
น้ำกินน่ะโจมไปกระตุกขึ้นรถโลด
ให้ไปนำบ่
ไปบอกโหลดกันแล้วปะลุงเอ้ย
เอายังก่อน
ไปบอกรถไฟ
เด้กระซ่าเออในตีนเจ้านั่นเด้
ฮะ
อยู่ข้างล่าง
นี่ค่ะพอนะ
อยู่พื้นนั่น
เออ
จะใส่พอนะมา
เด้อยู่พื้นนั่นเด้
ไม่ค้างเลยเพราะ
หืม
ในตีนเจ้านั่นน่ะ
ไม่เสือปุ๊บ
อืม
อืม
ไหน
กระซ่าเด็กน้อยเออเอามาเบิดเลย
ไปเบิดอยู่บ่
แม่นเสือนะเอาออก
เฮ้ยเอาสินกูได้ส่งพื้นนี่นะ
เออเดี๋ยวขอซ่า
มันฟ้าขี
นี่นี่ตัวตะตัวสัน
คลิปนี้ขอบ่ให้ดราม่ากันเด้อปะลุงเดี๋ยวว่าเมียเจ็บบ่เห็นไปโซมเมียมีแต่ถ่ายแต่คลิปสิว่า
ซื้อเตรียมไว้โอ้ย
โอ้
โอ้ยธรรมดาเรียบร้อย สีชมพูต้องผ้าแพรคนหนูเด้
ห่วย
คนหนูก็สี่พื้น
ผมกับพื้นหนึ่งได้ดีเจ้าก็ แม่แม่
โอ้แม่น้องเดือนก็มาแล้วปะลุง
เอาปิดปากแล้ว
ยังเฮ้ยมายายใครนี่
แม่น้องเดือน
สบายดีพี่น้อง เป็นอะไร
อัน โอ้น้อย
เจ็บแห้งแล้วผู้แลไป
เอาแล้ว
อีแม่มาก่อนให้อีแม่ใคร
ผู้แลแม่น้องเดือนเอ้ย
อีแม่มาให้อีแม่ใคร
บาดนี้
ตู้บ่ได้ไปบ่แซงเอา
โอ้
บ่
น้อย อีแม่ไม่ได้ฉะนั้นอาโรด อุ้ยแสบๆเนาะ
จะถ่ายก็
นี่หัวเตียวละโอ นะโอ้น้อยเอาอีกพื้น
เอาอีก
ผมพื้นหนึ่ง
ต่อไปบ่าวขวัญก็อาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปดอกปะลุงเอ้ยให้แม่น้องเดือนเพิ่นถ่ายให้
เพื่อไปโหมให้แม่
เอาเก้อก็ห่มเก้อ
บ่าวขวัญก็คือสิโซมเมียไป
กุญแจนะนะมีกุญแจอยู่นี่
กูจะมีอยู่เลยนะเอาไว้ใช่ไหม
เฮ็ดหยังเฮ้ย
เจ้าประหม
กุญแจน้อย
ผู้กุญแจอยู่เทิง
ลงดิ
อันนี้เจ้าเขาไปเด้อไม่ได้ซื้อไปหรอก
บอลอันนะฮะ
บ่อนสายไฟเป็นตะปูพู้นเด้ อยู่เทิงหัวเด้ปุ้ย สายไฟพู้น บ่เออบ่อนสายไฟนำบ่อนตะปู
กูบอกเอาไปมัดซองหรออันนี้ปุ้ย
เห็นแล้ว
หืม
อันนี้ โอ้ย มันมีสองอัน
โอ้ยปุ้ยเอาเนี่ยกูบ่สูงกูยอมกุญแจนี่
อันเดียวใส่บ่เบิด
เอาเนี่ยกูบ่สูง
มันมีจักอันก็เอาไปเบิดโลดเฮ้ย
อันปื้มซัมมานูได้ปุ้ยมาแล้ว
เอาไปมันขีดซื้อๆบริษัทดอกได้น้อยเลยน้าก็เกิดก็
อันเดียวก็เอามา
ปื้มซัมมานูเอามาแล้ว
ใส่เสื้อ อืม
อ่าเพื่อนมึงได้คือว่าปื้มซัมมานู
ซื้อ
มาเอาเนี่ย
เอาบ่ได้มีซื้อ
ลูกเขาเห็นละหายลูกเขายัง
อืม
มาใส่กูลูก
เขาเมื่อบ่ได้ลูกเขาหาย
ใครเอาโลดแม่น้องเดือนเออ แม่น้องเดือนเพิ่นกำลังไขผ้าห่มปะลุงเอ้ย กำลังเว้ากันกับพ่อใหญ่ว่าเฮาสิต่อเรือนออกไปปะลุงกำลังเว้ากันปึ๊บน้องมวยก็เจ็บท้องมาปั๊บ
นี่เด้ออันนี้เด้อ
คือสิบ่ได้ต่อแหละคันแนวนี้ ไปใช้ค่าใช้จ่ายก็คือสิ บ่พอหรือจั่งใดเราก็ยังบ่รู้ จักหมอเพิ่นสิเว้า เอาถูกเอาแพง
ให้แบบคุณมึกเลย
มันบ่หนาวใครอยู่แล้วเนาะ
มันกลางแง่เลย
แบบว่า
อีแม่ว่าบ่ให้เอาไปเด้อ
ไปโรงหมอกับพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิอัน เพิ่นก็สิบ่บ่งเนาะว่าเท่าใดแต่ว่าเพิ่นก็สิ
น้ำจิตน้ำใจเนาะ
เฮาก็เกรงใจเพิ่น เพิ่นสิว่าว่ามีหมอเท่านั้นเท่านี้คนทำคลอดเฮาก็ต้อง
น้องมวยเพิ่นก็เจ็บมาเป็นระยะแม่น้องเดือนเอ้ย
โอ้
เก็บแอร์งำดูงาม
เวลาเจ็บนะ เจ็บเลย
เป็นไดเอื้อย แม่นบ่
คันเก็บแอร์แบบผู้ชายนั่นเลย
นั่นเอื้อยเพิ่นว่าผู้ชายปะลุงเอ้ยก็มารอลุ้นรอชมกันพู้นแหละ
อันนั้นผมตัวโต
ว่าสิเป็นชายหรือหญิง นั่นเจ็บนั่งอยู่นะเฮ้ย
นางบ่ได้ได้เอื้อยนี่ยางเลาะบ่ได้
เก็บยาก
ไปย้ายก็หอเพื่อนเอาหรอก นางบ่ได้ งานละเออเอาจงไปหัวไหลจังจังหัวกันงานไปสู่
ผมไปยังบ่ไปลายพื้นแน่หนาวได้บัดแล้วไปไปปลูก
อืมเอาไปไงงาน
เอาไปเผื่อกัน
อืมเอาหลายๆพื้นโหลดข้างนั่นเด้
เผื่อกันนะปัดไป
บ่เอาไปโหลดโตๆนี่ก็ผับใส่กันนะพุทธ
ตัวโตมันใหญ่โพด
อืมเอาไปหงน้อยอ่ะคำว่างานกับแม่ก็ถึงเอาอยู่เพื่อนก็หง
บ่มันหลายอยู่เอื้อย
ก็ใส่กับเจ้าโคมันโตๆนี่เอาแล้วก็เอาใส่ถุง
ให้แม่น้องเดือนเพิ่นหาผ้าห่ม
เป่าเป่าหยังเพิ่น
เป๋าสาวสร้างบ่
อืม
โหนผ้าห่มโตๆเพิ่นก็เตรียมไว้แล้ว
บ่ไปก็อย่าเตะนางก่อน
เพราะว่าตอนนั้นมันหนาวเด้
เอาไปนำโลดก็ได้
อันเสื้อเด้
มันใหญ่ หืม
เสื้อห้องให้นางในรถอันเด้
พอมาฮอดนี้ก็สุมาพระควรและปะลุงก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จะได้กับพ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายด
เกลือก็เอาเด้อเกลือมอน สีบายดีพี่น้อง